ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญท่านครับ พบกับอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยครับ
เรียนคณะกรรมการประกวด To be Number One ระดับภาคทุกท่านที่เคารพ กับผมนายประชาแสนกลางนะครับนายอำเภอท่าลี่พร้อมด้วยทีมงาน To be Number One ท่าลี่ ขออนุญาตนำเสนอ โครงการ To be Number One ของอำเภอท่าลี่ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งนายวัชรากรอิ่มเอิบครับสาธารณสุขอำเภอท่าลี่ครับ สองนายสุนทรแดนดีผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลี่วิทยาครับ สามว่าที่ร้อยตรีอัครพลกิจจับพัฒนาการอำเภอท่าลี่ครับ จากพระราชดำรัสทูลกระหม่อม หญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริ วัฒนาพรรณวดีเป็นหลักได้นำมากำหนดเป็นทิศทาง ที่ทางอำเภอท่าลี่ได้น้อมนำ เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในพื้นที่ของอำเภอท่าลี่ในการที่จะรวมพลังปลุกกระแสสร้างความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอท่าลี่อย่างเข้มแข็งต่อไปนะครับซึ่งอำเภอท่าลี่นั้น มีคำขวัญว่าพระธาตุสัจจะเป็นศักดิ์ศรีเป็นเมืองคนดีมีคุณธรรม มะค่ายักษ์สูงใหญ่แก่งโตนน้ำใสน้ำตกห้วยไค้สูงชันอุดมพืชพันธุ์นานาสมยาเมืองแผ่นดินทอง อำเภอท่าลี่นั้นเป็นอำเภอที่ติดกับสปป.ลาวกับแขวงชัยบุรีห่างจากจังหวัด สี่จุดห้า กิโลนะครับมี หกตำบล สิบเอ็ด หมู่บ้านจำนวนประชากร สองหมื่นแปดพัน นะครับมีเด็กและเยาวชนที่อายุตั้งแต่ หก ถึง ยี่สิบสี่ ปี ห้าพันสองร้อยสิบแปด คนคิดเป็นร้อยละสิบแปด ของจำนวนประชากรซึ่งจะเป็นหัวขบวนของ To be Number One ในการขับเคลื่อนนะครับซึ่งจากในสถานการณ์ที่ผ่านมาอำเภอท่าลี่นั้นเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดและเป็นพื้นที่สีแดงของจังหวัดเลยนะครับ อำเภอท่าลี่นั้นได้น้อมนำกระแสพระราชดำรัสของทูลกระหม่อมหญิงนะครับและนำแนวทางนโยบายการขับเคลื่อน To be Number One ในระดับจังหวัดของท่านผู้ว่าการจังหวัดนายชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับผู้ว่าการจังหวัดเลย มากำหนดเป็นนโยบายระดับอำเภอในการขับเคลื่อนโครงการ To be Number One ในการที่จะกำหนดให้ยุทธศาสตร์หลักของอำเภอท่าลี่เพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยมีวิสัยทัศน์ใน To be Number One ของอำเภอท่าลี่คือเด็กและเยาวชนไทยท่าลี่เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยามุ่งสู่มาตรฐานระดับอำเภอ To be Number One ดีเด่น ตามยุทธศาสตร์หลัก สามก สามส นะครับเพื่อที่จะกำหนดทิศทางในการขับเคลื่อนปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแส ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องและจริงจังรวมหลังจากนั้นก็จะมีการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและฝึกทักษะเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาในสถานประกอบการและในชุมชน รวมถึงการขยายผลและสร้างเครือข่าย To be Number One ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกมิติในพื้นที่นะครับโดยได้กำหนดเป็นเป้าหมาย To be Number One ในห้าระดับคือ หนึ่ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการระดับอำเภอเป็นอำเภอ To be Number One นะครับมีการประชุมชี้แจงมอบนโยบายรวมถึงการกำหนดแผน กิจกรรมเป้าหมายระยะเวลาในการที่จะดำเนินการขับเคลื่อน ในระยะสั้นจะกำหนดให้อำเภอท่าลี่นั้นเป็นอำเภอ To Be Number One ระดับดีเด่นให้ได้ ในระยะกลางจะดำเนินการขับเคลื่อนต่อเนื่องให้เป็นอำเภอ To Be Number One ระดับเงินระดับทอง ระยะยาวนั้นภายใน ห้า ปีจะกำหนดให้ To Be Number One อำเภอท่าลี่เป็นอำเภอที่เป็น To Be Number One ระดับระดับเพชรนะครับให้มีผลงานเป็นเชิงประจักษ์และมีการวัดผลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นในจำนวน สมาชิก To Be Number One ของอำเภอท่าลี่ในกลุ่มเป้าหมายหลักคืออายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปีไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบจะเป็นหัวขบวนหลักและต้องเข้าใจในบริบทของโครงการ To Be Number One อย่างต่อเนื่องและจริงจังนะครับรวมถึงการจะมีการขยายผลเครือข่ายชมรม To Be Number One ให้ครอบคลุมทุกมิตินะครับทั้งทางในชุมชนหมู่บ้าน ในสถานประกอบการและรวมถึงสถานศึกษาให้ครอบคลุมทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในปัจจุบันนั้นเราให้ความสำคัญในโครงการศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในระดับหมู่บ้านชุมชน ทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับมีสิบรพสตจะเป็นจุดเป็น corner ที่ใครติดยายกมือขึ้นเราจะนำสู่กระบวนการบำบัดรักษาตามกรอบ To Be Number One นะครับและมีการทำโฟลเดอร์ที่ชัดเจนแล้วก็ประเมินผลในการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในโรงเรียนนั้นทุกโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสถานศึกษา To Be Number One และก็มีเป็น corner เกิดขึ้นนะครับ
ในระบบการจัดเก็บข้อมูลสมาชิก ของอำเภอท่าลี่เราใช้ระบบ ไอ ที มาจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล โดยการพัฒนาให้สมาชิกได้เข้าถึงและสมัครได้ง่ายขึ้น จึงพัฒนาระบบ Google Form เป็นเครื่องมือในการสมัคร ซึ่งผลได้รับ ได้รับผลตอบรับจากสมาชิกเป็นอย่างดี การเพิ่มสมาชิกเปิดให้มีการรับสมัครปีละสองครั้ง สมาชิกอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันมีร้อยละ แปดสิบห้าจุดหกห้า กำหนดให้สถานศึกษาทุกแห่งจัดตั้ง To Be Number One ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีหมู่บ้านชุมชุมชนเป็นต้นแบบระดับอำเภอจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน สถานประกอบการให้ความร่วมมือจัดตั้งชมรมสองแห่ง การสื่อสารและการประสานงาน ใช้ระบบ ไอ ที มาเชื่อมโยงเพื่อให้สมาชิกได้เข้าถึงข้อมูลและการนำเสนอผลงานอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นใช้ระบบ ไลน์ หรือระบบ เฟซบุ๊ก ชมรมได้นำกิจกรรมเข้าร่วมจัดบูธเมื่อครั้งประธานโครงการเสด็จเยี่ยมสมาชิก To Be Number One ในจังหวัดเลย สร้างโอกาสให้เด็กได้แสดงออกกิจกรรมต่างๆ ผลการค้นหาและบำบัดสารเสพติด อำเภอท่าลี่มีการค้นหาโดยใช้กระบวนการจัดเวทีประชาคมในระดับหมู่บ้านชุมชน เมื่อพบก็ให้ไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับการคัดกรองบำบัดจากสถานบริการสาธารณสุข ปัจจุบันอำเภอท่าลี่ค้นพบผู้ติดสารเสพติดจำนวน สองร้อยหนึ่ง ราย คัดกรองแล้วเข้าระบบบำบัด เก้าสิบเอ็ด ราย มีการมีกระบวนการ จัดหาอาชีพเสริมโดยใช้องค์กรคือพัฒนาชุมชนอำเภอท่าลี่เป็นผู้รับผิดชอบ ส่งเสริมให้มีค่ายกิจกรรมชุมชนในสถานศึกษา เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมกันคิดร่วมกันแสดงออก และนำเสนอในสิ่งที่ต้องการ โดยเน้นการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นหลัก ส่งเสริมให้มีกิจกรรมในสถานศึกษาใครติดยายกมือขึ้น ได้รับได้รับการตอบรับจากสมาชิกและเยาวชนเป็นจำนวนมาก
ในสถานศึกษาของอำเภอท่าลี่มีโรงเรียนมัธยมจำนวนหนึ่งโรง โรงเรียนประถมศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด โรง ทุกสถานศึกษาได้เข้าร่วมโครงการ To be To be Number One ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการบริหารชมรม To be Number One ในสถานศึกษาของอำเภอท่าลี่มีสมาชิก เข้าร่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนักเรียนและครูอาจารย์ ชมรมมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและมีการพัฒนาคุณภาพภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาและพัฒนา อี คิว สถานศึกษาในอำเภอท่าลี่ได้นำนักเรียน เข้าร่วม To be Number One ระดับต่างๆมาโดยตลอด องค์ความรู้ ความเชื่อมั่นความเป็นผู้นำสามารถถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับบุคคลอื่นได้ ในการขยายผลกิจกรรมลงไปในเครือข่ายสร้างแกนนำให้เข้มแข็ง เน้นให้นักเรียนมีกิจกรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจมีภาวะผู้นำกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ได้นำสมาชิกเข้าร่วมโครงการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดประชารัฐร่วมใจห่างไกลยาเสพติด ในโอกาสวันยาเสพติดโลก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนมัธยมสมาชิกได้รับการคัด เลือกเข้าประกวด Dancersize Thailand Championship ระดับภาคและ To be Number One Idol สมาชิก To be Number One มีผลการเรียนดี ได้รับการเข้า ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาลัยราชภัฏชัยภูมิอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การสนับสนุนของคณะกรรมการ To be Number One อำเภอ ระดับอำเภอก็มีการระดมทุน จากผู้มีจิตศรัทธาภาคีเครือข่ายจัดตั้งกองทุน ไทยท่าลี่เพื่อลูกหลานส่งเสริมและมอบทุนการศึกษา ให้นักเรียนที่ได้ทุนแต่ฐานะยากจนครับ
การขับเคลื่อนโครงการ To Be Number One ในระดับชุมชนและระดับหมู่บ้านอำเภอท่าลี่ใช้กลไกให้ชุมชนเข้ามีส่วนร่วม โดยมีหมู่บ้านต้นแบบ หนึ่งหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่สามารถศึกษาดูงานนำประสบการณ์ไปปรับใช้ในหมู่บ้านของตนเอง การทำงานป้องกันปัญหายาเสพติดหมู่บ้านต้นแบบ ใช้การบริหารจัดการโดยใช้งบประมาณจากกองทุนแม่ของแผ่นดิน ปัจจุบันอำเภอท่าลี่มีกองทุนทั้งหมด ยี่สิบหก กองทุนนะครับ ใช้งบประมาณมาแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ได้สนับสนุนการเสริมสร้างเยาวชนในหมู่บ้าน กองทุนได้จัดให้มีการสร้างองค์ความรู้สร้างอาชีพรณรงค์การออกกำลังกาย โดยใช้ลานกีฬาในหมู่บ้านมาทำกิจกรรมในการสร้างอาชีพสร้างรายได้อำเภอท่าลี่ได้ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เพื่อให้สมาชิก To Be Number One มีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้ไว้ใช้ในครอบครัว เกิดเกิดการพึ่งพาตนเอง โดยมีภาคีเครือข่ายเข้ามาอบรมความรู้ กระจายสินค้ากระจายรายได้ให้สมาชิก และลดการเข้าถึงยาเสพติดได้อย่างแท้จริง
ครับ จากการดำเนินงาน ตามยุทธศาสตร์ สามก สามส ของโครงการ TO BE NUMBER ONE ในพื้นที่อย่างครอบคลุมและต่อเนื่องทำให้เด็กและเยาวชนในหมู่บ้านชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างมาก ในปีนี้อำเภอท่าลี่ได้สร้างความได้มีความมุ่งมั่นทุ่มเทและตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะดำเนินการเพื่อก้าวสู่อำเภอ TO BE NUMBER ONE ดีเด่น ระดับ ระดับดีเด่น ระดับเงิน ระดับทอง และระดับเพชรในอนาคตต่อไป ผลของการดำเนินงานในการรณรงค์ TO BE NUMBER ONE ของอำเภอท่าลี่นั้น ได้ปลุกจิตสำนึกของเยาวชนให้มีกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ เกิดการฝึกทักษะใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์ส่งผลดีในการสร้างเครือข่ายทั้งพัฒนาด้านร่างกายและจิตใจครอบครัวชุมชนทำให้สภาพปัญหาการแพร่ระบาดลดลงอย่างต่อเนื่อง และได้ตระหนักถึงพิษภัยยาเสพติดในการพร้อมพร้อมแรงร่วมใจที่จะพัฒนาการดำเนินงาน TO BE NUMBER ONE อย่างต่อเนื่อง รวมถึงในอำเภอท่าลี่นั้นเป็นอำเภอที่ติดชายแดนสปปลาว เราจะสามารถขยายเครือข่ายสู่สปปลาว เพื่อเผยแพร่พระบารมีของพระองค์ท่านสู่ต้นตอของปัญหาได้อย่างแท้จริงต่อไปในอนาคตครับ
เรียบร้อยนะครับ